สิ้นสุดการรอคอยนะคะสำหรับ คู่มือเตรียมสอบขับรถภาคทฤษฎี Theory Test นะคะ อันนี้ครูทำออกมาเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะคะ ชุดหนึ่งนะคะจะมีทั้งหมด 2 เล่มนะคะ มี 2 เล่มแบบนี้ เล่มที่ 1 ก็จะมีตั้งแต่บทที่ 1 ถึงบทที่ 7 แล้วก็เล่มที่ 2 บทที่ 8 ถึงบทที่ 14 นะคะ ด้านในก็คือจะมีในส่วนของเนื้อหานะคะ แล้วก็ ข้อสอบนะคะที่มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะปริ้นสีนะคะ ภาพสวยงามให้เราเอาไปฝึกทำไปอ่านทำความเข้าใจแล้วก็ในแบบฝึกหัดจะมีเฉลยให้ด้วยนะคะ จะไฮไลท์ keyword ช่วยจำ นะคะ แบบนี้นะคะมีทั้งหมด 2 เล่มนะคะ รวมแล้วก็ประมาณ 346 หน้านะคะ รวมปกนะคะ ใครสนใจก็สั่งได้นะคะเป็นสีอ่านง่ายสบายตา มีไฮไลท์ keyword ช่วยจำ นะคะ โอเคนะคะสำหรับใครที่เตรียมตัวไปสอบ นะคะใบขับขี่ก็สนใจก็ทักมาได้นะคะ